ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่โดมของหมู่บ้านรินทอง เทศบาลเมืองลำสามแก้ว อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ มาที่โครงการนี้ครับ โครงการให้ความช่วยเหลือประชาชน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค วันนี้ครับ นายกเทศมนตรีคุณดารุณีวัดแก้วนะครับ หรือว่านายกจุกนะครับ ได้มามอบข้าวสารคือข้าวหอมมะลิ สิบห้า กิโลเชียวนะครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่พ่อแม่พี่น้องรินทองนะคะมา รับข้าวสารกันเยอะนะคะที่ได้ลงทะเบียนไว้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนนะคะแล้วก็หลายๆหลายๆหมู่บ้านด้วยนะคะรวมกันแล้วพันจุดเนี้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคน ก็ได้ทำโครงการแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะที่ว่าได้เห็นโครงการแล้วก็ทำการลงทะเบียนออนไลน์แล้วก็ลงทะเบียนแบบเขียนมาส่งให้กับคณะกรรมการชุมชนสมาชิกสภาหรือที่กองสวัสดิการนะคะซึ่งนายกและคณะกรรมการช่วยเหลือก็เลยเห็นแล้วว่าพี่น้องทุกครัวเรือนเดือดร้อนหมดทุกคนได้รับผลกระทบหมดการช่วยเหลือเบื้องต้นได้ก็คือข้าวสารนะคะแล้วก็การดูแลเรื่องอื่นๆเราก็ดูแลอยู่นะคะแต่อย่างนี้เราจะได้ทั่วถึงแต่จะมีข้อแม้ว่าการลงทะเบียนให้เรานิดนึงนะคะเพราะว่าการลงทะเบียนแล้วเราต้องนำชื่อต่างๆเนี่ยไปเข้าสู่คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้เขาพิจารณามาแล้วถึงจะมาอนุมัติจัดซื้อได้มันเป็นขั้นตอนกระบวนการจัดซื้อนะคะที่เขาทำกันอยู่นะคะถ้าไม่งั้นก็ ข้าราชการก็จะลำบากเพราะเราเป็นนักการเมืองเราก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนได้ทุกอย่างแต่ทำโดยวิธีขั้นตอนและถูกต้องนะคะวันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะที่เห็นหลายๆหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านพัฒนาสิริโนเวลวิวหรือทรงพลที่เข้ามารับข้าวสารอย่างเยอะนะคะแล้วก็ มีความพร้อมของคณะกรรมการชุมชนนะคะที่ได้เตรียมความพร้อมเตรียมจิตอาสาไว้แบกช่วยแบกข้าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องที่แบกไม่ไหวนะคะวันนี้เราขอบคุณ ทางคณะกรรมการแล้วก็จิตอาสาของอสมนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆของทุกกองนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะกับ ดูแลพี่น้องพี่น้องในช่วงสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ
เล่าสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องในเทศบาลเมืองลำสามแก้วให้เพื่อนๆเทศบาลอื่นๆอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดรับรู้รับทราบหน่อยได้ไหมครับว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างต่อสู้กับพิชิตโควิด
จ้ะ
สิบเก้า อย่างไรบ้างและทางเทศบาลช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างไรบ้างครับ
จ้ะก็ การดูแลของเทศบาลนะคะในการเบื้องต้นเนี่ยถ้าใครที่ได้รับผลกระทบในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยทางเทศบาลก็จะมี เอ่อคณะพยาบาลหรือหมอที่คอยดูแลสอบถามข้อมูลอาการต่างๆ แล้วก็เราได้มีการจัดตั้งศูนย์พักคอยไว้ที่ของเราเองนะคะ เพื่อรับรองรับพ่อแม่พี่น้องกับในเขตเทศบาลลำสามแก้วนะคะ ซึ่งในศูนย์พักคอยเราเนี้ยเราก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะคะ โรงพยาบาลศูนย์แพทย์ของคูคตนะคะเอ่อทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเพื่อจะได้นำคนป่วยไปเข้ารักษาต่อตามขั้นตอน แต่ถ้าใครที่เป็นลักษณะเอ่อเป็นผู้ป่วยที่ยังไม่มีอาการมากเป็นสีเขียว เราก็จะให้อยู่ในเอ่อ ซี ไอ หรือศูนย์พักคอยหรือ เอช ไอ ที่ Home Isolation ที่ตามบ้านนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้สถานการณ์ช่วงนี้พี่พ่อแม่พี่น้องลำบากลำบากเพราะว่าบางท่านเนี่ยครอบครัวเนี่ยบางท่านก็ต้องเอ่อโดนพักงาน เพราะว่าโควิดไม่สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะคะ คือเศรษฐกิจมันอาจจะแย่ลง ในการทำงานก็อาจจะมีการพักงานรายได้ก็ถดถอย ในการดูแลเบื้องต้นของดิฉันก็คือดูแลข้าวสารเบื้องต้นนะคะ ก็ได้ทั่วถึงครอบคลุมนะคะ ถ้าพี่น้องได้เขียนความต้องการมาลงในโครงการนี้นะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นกักตัวหรือติดโควิด หรือกักตัวอยู่ในบ้านเนี่ยที่ สิบสี่ วันไม่สามารถออกไปได้ แล้วก็หาเครื่องอุปโภคบริโภค ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ยาแมสเจลต่างๆ ไปให้ที่บ้าน ลงพื้นที่พร้อมท่านสมาชิกสภาเทศบาลลำสามแก้ว แล้วก็คณะกรรมการชุมชนด้วย รวมถึงอสมแล้วก็คณะหมอนะคะนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ไม่หวั่นไม่หวั่นไหวอีกคือฝนนะคะ พายุก็มาอีกบ้านเราก็เจอศึกฝนเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบ กว่าระหว่างเดือนกันยาหมู่บ้านท่านก็รับศึกไปนะคะนะคะ ทางเราก็มีการ วางแผนป้องกันน้ำท่วมไว้แล้วเยอะตั้งจัดตั้งเวรยามนะคะ แยกกันระหว่างเขตที่หนึ่งจะเป็นของกองสาธารณภัยและป้องกันสาธารณภัย ทางนี้จะเป็นของกองช่างก็ดูแลมีเวรมียามตลอดเอ่อถึงเที่ยงคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ดูน้องๆดูแลเครื่องแล้วเตรียมติดเครื่องพร้อมตลอดเวลานะคะ ก็จะมีบ้างที่ถ้าปริมาณฝนมันเยอะก็อาจจะทำให้ฝนตกแล้วน้ำท่วมขังรอการระบายนะคะ ก็เราก็ห่วงใยพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็อย่าลืมไปไหนสวมใส่หน้ากากพกเจลล้างมือนะคะ
พื้นที่ของเราติดต่อกับคลองอะไรครับ จึงให้มีเกิดน้ำท่วมขังรอระบายครับ
จ้ะ ของเราของเราเนี่ยติดต่อคลองประยุรศักดิ์รังสิตประยุรศักดิ์นะคะ ก็มีประตูที่มันปิดเราไว้ ถ้าเขาไม่ดูดออกไปน้ำก็จะพอพวกเราเนี่ยจะต้องเอาคลองเป็นแก้มลิงเพื่อดูดน้ำลงคลองแล้วคลองก็จะสูบไปถึงคลองรังสิตประยุรศักดิ์เพื่อถึงถึงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
พี่น้องชาวชุมชนรับรู้รับทราบและสนองนโยบายขานรับนโยบายของรัฐบาลและของเทศบาลอย่างไรบ้างครับ
ก็พี่น้องก็ที่เราตั้งโครงการนี้มานะคะ ก็พี่น้องก็จากการที่ตอบสนองมาก็คือการเขียนโครงการเขียนคำร้องมาแล้วก็เขียนแบบออนไลน์มาประมาณทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบสี่ คนนะนะคะในในเขตเทศบาลลำสามแก้วก็ยังถือว่ามากแต่ว่าแต่ว่าก็เยอะกว่าครั้งที่แล้วเพราะครั้งที่แล้วที่เราแจกถุงยังชีพประมาณ เก้าพันห้าร้อย อันนี้เพิ่มยอดขึ้นมานะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องชาว ลำสามแก้วทุกท่านนะครับเป็นโครงการของเทศบาลลำสามแก้วที่ได้มอบข้าวสารหอมมะลิ สิบห้า กิโลกรัมเป็นขวัญและกำลังใจเป็นการบรรเทาเบื้องต้นให้กับพี่น้องในช่วงโควิดที่พวกเราได้มีผลกระทบกันมานะครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เทศบาลลำสามแก้วโดยท่านนายกดารุณีวัดแก้วและท่านสททุกๆท่านนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและก็ให้ความสำคัญกับพี่น้องที่มีผลกระทบนะครับวันนี้เป็นข้าวสาร สิบห้า กิโลกรัมเป็นข้าวหอมมะลิด้วยนะฮะข้าวนิ่มทานอร่อยนะต้องขอบคุณทางเทศบาลและก็คณะทำงานทุกๆท่านนะครับตลอดจนผู้บริหารทุกๆคนข้าราชการนะครับวันนี้ได้ความเอื้อเฟื้อจากพี่น้องจากคณะกรรมการชุมชนบ้านลินทองนะครับที่อำนวยความสะดวกใครที่หิ้วไม่ไหวใครที่ยกไม่ไหวนะครับไป ไม่สะดวกนะครับวันนี้ก็มีอาสามาช่วยกันนะครับบรรเทาให้พี่น้องได้ส่งถึงบ้านเลยวันนี้นะฮะขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับวันนี้ บรรยากาศพี่น้องประมาณพันกว่านะครับวันนี้นะครับก็ทยอยมาใกล้แล้วครับใกล้ที่จะ เต็มจำนวนที่ลงทะเบียนกับเทศบาลลำสามแก้วไว้นะก็ขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนชาวลำสามแก้วทุกๆคนนะครับที่ท่านนายกและผู้บริหารตลอดจนสมาชิก สภาเทศบาลทุกท่านนะครับได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความดูแลอย่างนี้ด้วยดีตลอดมาตลอดจนการดูแลเรื่องของ เรื่องของอุทกภัยนะเรื่องของภัยน้ำท่วมนะครับก็ทำได้ดีนะครับสามารถลดความ สร้างความรวดเร็วในการให้การระบายน้ำได้เร็วมากขึ้นมากกว่าที่เคย ทำไปนะวันนี้ทำได้ดีมากๆก็ขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนทุกคนครับไม่ว่าจะเรื่องน้ำเป็นเรื่องการดูแลตลอดจนโควิดที่ผ่านมาก็ให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ สร้างศูนย์พักคอยตลอดจนหลายๆเรื่องที่เทศบาลดำเนินการนะครับวันนี้ขอบคุณแทนพี่น้องชาวประชาชนชาวลำสามแก้วด้วยขอบคุณครับป๋าแหง็มครับขอบคุณครับขอบคุณท่านรองครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับให้กำลังใจครับสวัสดีครับปูนปูนครับ
ขอบคุณครับท่านสทครับ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเทศบาลเมืองลำสามแก้วของพวกเราด้วยนะครับที่มีสื่อดีๆคอยช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับเทศบาลเมืองลำสามแก้วในเรื่องดีๆ เพื่อเป็นการ แนะนำในเรื่องต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของพวกเรานะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ที่ผมมองไม่ออกว่า
ครับ
ท่านท่านนายกกับถุงข้าวนี่มันแตกต่างกันยังไงนะฮะดูท่าน
อ๋อ
น่ารักทั้งคู่เลยนะ
ใช่
แบ่งชื่อเลยนะ
ท่านนายกนะครับ อดีตท่านนะครับก็คือพ่อแม่ นะครับหรือว่าตระกูลของท่านก็เป็นลูกชาวนา นะครับเหมือนกับพวกเรานะครับฉะนั้น นะครับในเรื่องเกี่ยวกับข้าวในเรื่องเกี่ยวกับปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับท่านมีความเข้าใจดี
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน